เอาใจสายคุณผู้หญิงบ้างไง <laughs> สีลงยาสีแดงไม่เข้ม ผมเลยถมเพชรพลอยไปเลย โอ้โคตรเปลืองเลย แต่ใครสั่งอย่างนี้ต้องคุยกัน เลยนะครับ ผมว่าผมจะ ปล่อยแบบไม่ตกแต่งเลยหรือจะลงยาอย่างเดียว ไม่อัดเพชรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมต้อง ไปซื้อแหล่งเพชรอะไรอีก แต่อย่างนี้ก็สวยดีครับ โอเคครับ คุณผู้หญิงหรือสาวๆชอบ โทรมานะครับ <laughs> หรืออยากบูชาองค์พญานาคโทรมานะครับ สีลงยาผม ว่ามันเก่าแล้ว ผมสั่งชุดใหม่มา ผสมใหม่ดีกว่า สีลงยาก็แดงก็อะไรก็ไม่รู้เขียวก็ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวซื้อสีลงยามาผสมใหม่ ไม่ได้ลงยานานก็เหมือนทวนตัวเองด้วยเหมือนกันนะ <laughs> เลยเอาเพชรมาช่วยเลย โอเคครับ ใครสั่งงานโทรมานะครับ